โอเค สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ <coughs> เอ่ออาจจะแปลกๆสักหน่อยนะครับ ผมรีบอัด <laughs> ก็เลยไม่ได้ตั้งกล้องอ่าอะไรมากมายเนาะ โอเค เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ผมจะมารีวิวการใช้งาน ตัว Mac mini นะฮะ สเปคที่ผมบอกก็คือ แรม แปด จิกนะครับ เอาง่ายๆ สเปคต่ำสุดนะครับ ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย หรือว่า สองหมื่นสองพันสี่ร้อย อะไรเนี่ย จำ จำไม่ได้นะ ขอให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ขายไปแล้วนะฮะ ขายไปแล้ว ทำไมถึงขายนะครับ พอดีมีคนสนใจเขาอยากเล่น m วัน เหมือนกันนะ ความรู้สึกแบบผมเลย ความรู้สึกแบบผมเลยที่เอออยากลองชิป m วัน เว้ย อะไรประมาณนี้ โอเค ทีนี้ที่ขายไปแล้วผมซื้อมา สองหมื่นสองพัน ใช่ไหม ผมขายต่อไป หมื่นแปดพัน ขาดทุนไป สี่พัน ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าซื้อความรู้นะซื้อว่าถือว่าซื้อความรู้ซื้อวิชาไปนะฮะ ทำไมผมถึงขาย เพราะว่า แรม แปด จิกไม่พอต่อการทำงาน จบครับ ประเด็นเดียว อย่างที่ผมบอกขนาดผมรัน Photoshop รัน Photoshop นะฮะ ก็กินไป ห้า จิก หก จิกแล้วนะ นะฮะ เหลือพื้นที่ว่างแค่ สาม จิกนะครับ จากแรม แปด นะ เปิดขึ้นมาเนี่ย กินไป ห้า ไป หก แล้วนะฮะ ประเด็นคือมันไม่ได้รันแค่โปรแกรมไงคุณผู้ชม มันมีหลังบ้านอีกเยอะแยะมากมายนะ ที่มันจะต้องประมวลผลนะครับ ที่มันจะต้องใช้แรมนะฮะ นั่นแหละครับคุณผู้ชม ทำให้ไม่เพียงพอต่อการทำงาน ผมใช้คำนี้ดีกว่า แรม แปด จิกนะครับ ไม่เพียงพอต่อการทำงาน ถ้าเล่นปกติ ไม่ต้องห่วงครับ เล่นได้แน่นอนสบายๆนะฮะ แต่ว่าถ้าทำงาน ผมแนะนำเลยว่าให้คุณซื้อแรม สิบหก จิกนะครับคุณผู้ชม จะได้ไม่ต้องมาขายเหมือนผม สมมติว่าถ้าย้อนกลับเว กลับเวลาไปได้นะครับ ถ้าผมเลือก สิบหก จิกนะ ป่านนี้ผมคงไม่ขายนะคุณผู้ชม อ่า เอาจริงๆนะ ป่านนี้ผมคงยังใช้มันอยู่นะ น่าจะใช้ดีเลยแหละนะครับ แต่ว่า แปด จิก มันรู้สึกมันตึงอ่ะคุณผู้ชม มันตึงอ่ะครับ อืม เสียดายอยู่เหมือนกันที่ ที่ไม่เลือก สิบหก นะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ยอมรับกันตรงๆนะครับ เสียดายเหมือนกันนะ เอ่อ แต่ถามว่ามันเกินความคาดหมายของเราไหม ก็บอกเลยว่าไม่นะครับ ไม่นะ ไม่นะ แต่ว่าถ้า ถ้าย้อนกลับ อ่า ย้อนเวลากลับไปได้ก็อยากจะเลือก สิบหก นะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะเลือกแรม แปด จิกเนี่ย ผมไปดูรีวิวคนอื่นมาแล้วนะครับ รีวิวคนไทยก็ดู รีวิวต่าง อ่า รีวิวต่างประเทศก็ดูนะครับ เขาก็บอกอยู่แล้วว่าแรมแปดมันไม่พอนะสำหรับการทำงานนู่นนี่นั่นนะครับ เขาบอกอยู่แล้วนะ ก่อนที่ผมจะซื้อนะ หลังจากที่ผมซื้อแล้วเนี่ย ก็ เป็นตามที่เขาบอกจริงๆ นั่นก็คือแรมแปดจิกไม่พอ นะครับ ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้ของผมแล้ว กะว่าจะซื้อแรมแปดจิกอย่าซื้อเลยนะครับ อันนี้จากใจผมเลยนะ ถ้าคุณซื้อมาเล่นทั่วไปนะครับ เล่นทั่วไปไม่ใช่ทำงานหนักๆ ไม่ใช่แบบว่าทำงานหลายโปรแกรมนะฮะ แรมแปดจิกก็พอนะแน่นอนครับสำหรับคนทั่วไป แต่ว่าถ้าคุณซื้อมาทำงานจริงๆ ยังไงก็ต้อง สิบหก นะครับ กัดฟันอีกหน่อยนะ กัดฟันอีกหน่อยนะครับ แรม สิบหก จิก storage สัก ห้าหนึ่งสอง นะครับ อันนี้กำลังดีเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ หนึ่ง ที บี ไปเลย นะฮะ ใช้กันยาวๆนะ สองสาม ปีค่อยว่ากัน นะครับ โอเคนะฮะ อันนี้คือพูดกันตรงๆว่า แปด ไม่พอครับ แปด ไม่พอนะฮะ ซื้อ สิบหก เลยนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะซื้อมาทำงานนะ ถ้าซื้อมาเล่นทั่วไป แปด จิก คือจบเหมือนกัน นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะคุณผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ